สวัสดีครับพบกับผมกับวันวันแล้วผมงี้แหละนะครับ วันนี้ผมจะมาหาเงินกับ เว็บร้านค้าเศรษฐกิจออนไลน์ร้าน ขาย เงินรูเบิลนะครับ หาเงินรูเบิลฟรีนะครับ เว็บนี้เปิดมาแล้วประมาณ 33 วันแล้วเนาะ นะครับก่อนที่จะเข้าไปในระบบเนาะ เรียกว่าอะไรนะ สมัครก่อนนะครับ สมัครกดที่นี่นะครับเช็คอิน กดเช็คอินนะครับ เช็คอินเสร็จแล้วจะมีให้สมัครนะครับ มันจะมีให้สมัครนะครับ ไอ้กดนั่นนี่เป็นชื่อเนาะ อันนี้ก็เป็นชื่อเข้าระบบอีเมลรหัสผ่านแล้วก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็เป๋าเพเยียนะครับ ถ้าไม่มีกดนะครับลงทะเบียนกระเป๋าสตางค์นะครับ แล้วกดนี่แล้วก็กดสมัครเนาะ แล้วก็เข้า แล้วก็กดเข้าเกมไปเลยเนาะ ครับเข้ามาแล้ว มันจะมีอะไรบ้างครับ มันจะแจก เท่าไหร่ มันจะแจกเงินให้เราไปลงทุนนะ สมมติว่าเรามีเงิน แน่สมมติว่ามีเงินลงทุนตรงนี้นะ แล้วก็มาเข้าที่ ซื้อร้านขายยา ซื้อร้านขายยา มาร้านที่หนึ่งมันจะเป็นเภสัชที่หนึ่งครับจะได้วัน7เหรียญนะ แต่ชั่วโมงละ7เหรียญ แล้วก็ต่อวันได้160อันนี้100 silver อันนี้1,000 silver นี่ครับ มันจะแจกมาให้10,000 silver เนาะ เราก็มาซื้อร้านเภสัชอันที่3นี่เนาะ2อัน จะได้วัน80,000เหรียญ ครับ ได้วัน80,000เหรียญ คำนวณ ก็ได้วัน80ได้วัน800 silver เนาะ แล้วก็ สมมติว่าเรามี silver เกิน100 100ก็เท่ากับ1รูเบิลเนาะกดที่จ่ายออกเลยเนาะ กดที่จ่ายออกแล้วก็กดตรงนี้ครับใส่ไป100 silver นะจะได้1รูเบิล นะครับร้านนี้ก็คือประวัติการถอนของผมเนาะ อันนี้ผมถอนไปแล้ว2อันเนาะ ภายใน2วันเลย นะครับ 1.8.1 รูเบิลนะครับ จ่ายแล้วนะครับแล้วก็ 1.5 รูเบิลนะครับ เราไปดูในที่กระเป๋าผมดูละ เข้ามาในกระเป๋านะครับยืนยันว่าจ่ายไปแล้วนะครับ ตรงนี้ นี่ มีเยอะเหมือนกันนะ อันไหนวะเนี่ย 1.5.4 เนาะ 5.4 ก็เนี่ย 1.52 นะครับ เพราะโดนค่าธรรมเนียมเนาะนิดหน่อย นะครับ แล้วถ้าถึงแล้วยังไงเดี๋ยวผมจะมาถอนให้ดูอีกครั้งนะครับ น่าสามารถแล้วครับ เก็บ นี่ นะครับ เก็บตรงนี้ครับ 6,000 นะครับ 6,000 ปุ๊บ มันจะมารวมเป็นนะครับ 30 silver แล้ว แต่เมื่อกี้มีศูนย์นะ มันจะแบ่งมาข้างเนาะ เท่าๆกันครับ เนี่ยครับประวัติ นี่แล้วได้ต่อชั่วโมงผม จะได้ 700 นะครับ 0.7 ถ้าต่อวันครับ มันจะได้ 1.7 รูเบิลเลยเนาะ อันนี้ถ้าสัปดาห์ก็ 12 รูเบิล ถ้าเดือนก็ 53 รูเบิลนะครับ ทำหลายๆเว็บครับ มันจะได้เยอะๆเนาะ นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ กดสมัครลิงก์ใต้คลิปผมเลยเนาะ ครับ ว่าการอ้างอิงเนี่ยเนาะ ผมจะเอาคลิปอ้างอิงนะครับ ไปลงให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ See you again, goodbye.